เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะที่กสทช.จะแจกคูปองล็อตแรกกว่า 11 ล้านใบใน 4 จังหวัดนำร่อง ถึงแม้ว่าคูปองทีวีดิจิตอลนั้นจะเป็นความหวังว่าจะช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมโทรทัศน์ได้ แต่ปัจจุบันผู้ชมก็มีทางเลือกมากมายค่ะในการที่จะรับชมทีวีได้หลายช่องทาง เพราะฉะนั้นการแจกคูปองสนับสนุนผ่านงบประมาณของรัฐก็อาจจะไม่ใช่คำตอบในการพัฒนาอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอล โดยเฉพาะที่สำคัญนะคะเวลานี้ก็ยังไม่มีการประกาศแผนที่ชัดเจนต่อสาธารณะในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน ติดตามจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
เนื้อหารายการทีวีผู้ชมติดตามได้หลายช่องทางทั้งทีวีดาวเทียมทีวีบอกรับสมาชิกผ่านสมาร์ทโฟนและการดูทีวีผ่านโทรทัศน์แบบเดิมเพราะกสทช.บังคับให้ต้องนำทุกช่องทางนำเสนอช่องรายการดิจิทัลเหล่านี้ คูปองกว่า 22 ล้านใบอาจมีประชาชนนำไปใช้จริงไม่ครบทั้งหมด
ของเมืองไทยเนี่ยเราดูดาวเทียมบ้างดูเรื่องภาคพื้นดินบ้างเคเบิลอะไรผสมกันเนี่ยผมคิดว่าสมมติเรา ส่งไป100 ชิ้นเนี่ยว่าคนที่ใช้จริงๆโดยเฉลี่ยนะน่าจะใช้ ประมาณสักไม่น่าเกิน 60-70 นะ มันจะเหลือประมาณสักผมเดานะตอนนี้นะคือเราจะใช้เยอะขนาดแต่ว่า แน่นอนถ้าเป็นคูปองมันมีความมูลค่าเยอะเนี่ยผมมันใช้มันก็จะ อัตราการใช้เยอะขึ้นด้วย
ผู้ประกอบการธุรกิจสื่อจำนวนหนึ่งเห็นว่าคูปองช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลได้เพราะครัวเรือนเกือบ40%ยังคงดูช่องรายการทีวีปกติแบบเดิม 6 ช่องคาดว่ากลุ่มนี้จึงเป็นเป้าหมายหลักใช้คูปอง แต่อีกกว่า60%ที่รับชมระบบดิจิตอลได้แล้วอาจใช้คูปองเพื่อเงื่อนไขการซื้อทีวีใหม่มากกว่าแลกกล่องทีวีดิจิตอล ผลวิจัย AC Nielsen พบว่าปัจจุบันมีประชาชนสนใจดูช่องดิจิตอลเพิ่มขึ้น12%ตั้งแต่เริ่มออกอากาศ 24 ช่องเมื่อ 3 เดือนก่อน
เดิมถ้ามีกล่องดาวเทียมเนี่ย ต้องแข่งขันกัน20แข่งขันทั้งหมด200กว่าช่อง ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้อยู่บนแพลตฟอร์มภาคพื้นดินเนี่ยแข่งกัน24ช่อง โอกาสที่จะ ได้สัดส่วนของเงินโฆษณา ที่เป็นก้อนใหญ่เลยมีประมาณ 7-8 หมื่นล้านบาท
ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกลายเป็นข้อถกเถียงของคนในวงการทีวีเรื่องส่วนลดของราคาคูปองที่ยังไม่ได้ข้อสรุประหว่างราคา 690 บาทหรือข้อเสนอใหม่ 1,000 บาท ผู้ประกอบการสื่อรวมถึงผู้ผลิตกล่องขายมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือว่าทำให้ได้ตามมูลค่าคูปอง อันที่สองก็คือ ต้องมีบวก มีเขาเรียกอะไรบวกเงินด้วยแลกศูนย์ใช้คำแลกศูนย์ ถ้าได้ตามมูลค่าของคูปองเองเนี่ย ก็ต้องลดสเปค ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ มาตรฐานของกสทช.ครับ
เห็นว่า 690 บาทเนี่ย ถ้า คุณหาหมายถึงว่า ราคาที่จำหน่ายเนี่ยก็เป็นราคาที่บริษัททั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้ขาดทุนแล้วก็มีกำไรแล้วนะคะจากการทำข้อมูลของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค นะคะ
ถึงแม้ว่าจะแจกคูปองแล้วเนี่ย เราไม่แน่ใจว่า คนจะกระตือรือร้น เอาคูปองไปแลกกล่องหรือเปล่า ส่งเป็นไปรษณีย์ไปที่บ้าน ถ้าคนไม่อยากดูทีวีดิจิตอลไม่เข้าใจทีวีดิจิตอล เขาไม่เอาไปแลกอันนี้ก็เสียของ
แต่ข้อถกเถียงราคาคูปองแม้ในวงการยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดแต่ในความเห็นผู้บริโภครายการโทรทัศน์ตั้งคำถามว่าไม่เข้าใจไม่ทราบว่าการเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิตอลได้อะไร
มันไม่มีรายละเอียดเราก็งงๆเหมือนกัน ไม่รู้จะไปถามกับใคร <laughs> ดูได้แต่ทีวี เพราะเราก็อยู่แต่บ้านแต่บ้าน และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่มีจานดำไม่มีอะไรดูแต่ก้างปลาแล้ว เสร็จแล้วเขาบอกว่าต้องมาเสียบ เราก็ยังงงๆอยู่ว่าถ้าหากว่าเสียบแล้วถ้าเกิดมันไม่ติดใครจะมาแก้ไขให้เราอะ
ก็อยากจะให้มา แบบมาอะไรมากระจายข่าวสารให้กับประชาชนรู้เร็วรู้ไวกว่านี้ รู้จะจากโทรทัศน์เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้ดูก็คือไม่รู้
การช่วยสนับสนุนเรื่องการติดตั้ง
เงื่อนไขส่วนลดราคาคูปองทีวีดิจิตอลผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนัดคุยกันหลายครั้งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
การช่วยสนับสนุนเรื่องการรับประกันสินค้าอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ อันหนึ่งที่เราไม่เห็นด้วยเลย
รวมทั้งกสทช.
แล้วก็คิดว่าขอให้บริษัทเลิกทำก็คือการ
ต้องกลับไปทบทวนทำประชาพิจารณ์รับฟังความเห็นหลายเวที
เอาสำเนาบัตรประชาชนของผู้บริโภค
และส่งให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
ไปนะฮะซึ่งเรียนคิดว่าอันนี้
พิจารณาสุดท้าย
ถ้ายังมีพฤติการเนี่ยก็อยากให้กสทช.จัดการเด็ดขาดโดยเฉพาะการเอาสำเนาบัตรประชาชนเพราะนั่นหมายความว่ามันเท่ากับว่าคุณก็เอาบัตรประชาชนเข้าไป
และล่าสุดวันนี้ คสช. ยังไม่สรุปราคาส่วนลดคูปองว่า 690บาทหรือ 1,000บาท แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการแจกคูปองล่าช้ากระทบต้นทุนทั้งผู้ประกอบการวงการโทรทัศน์และผู้ประกอบการขายกล่องทีวีดิจิตอล
นะฮะการเอาสำเนาบัตรประชาชนไม่ที่รับรองสำเนาเนี่ย ไม่แตกต่างจากการ ยึดสำเนาบัตรประชาชนเข้าไปนะครับ ก็เรียกว่าส่วนนี้เนี่ยก็ขอให้เลิกดำเนินการเพราะฉะนั้นเน้น
ภัทราพร ตันงามไทย PBS รายงาน
ขอเรียนว่าเรื่องร้องเรียนที่เข้า